ค่ะทุกคนคะวันนี้มาเก็บกาแฟนะคะ สีเหลือง น่าจะแก่แล้วแหละ เอาไป ลองเปรียบเทียบดูนะคะกับสีแดง ว่าจะเป็นแบบไหนบ้าง เขาน่าจะเก็บทีเมล็ดทีละเมล็ดนะคะ ถ้ามีเยอะคงจะไม่ทันเวลา <laughs> ของเรา เราเก็บแบบ ค่อนข้างช้า อันไหนลูกเขียวๆเราก็ยังไม่เอานะคะ เดี๋ยวจะเก็บให้เสร็จก่อนค่ะ มีไม่กี่ต้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าได้เยอะแค่ไหน ต้นที่สองนะคะ หลังจากเก็บมาได้อีก ใส่ตะกร้าไว้สองตะกร้า ตะกร้าที่เขาใส่ขนมจีนนะคะ ไม่ใช่ตะกร้าอันใหญ่เลย เดี๋ยวเก็บต่อค่ะ เดี๋ยวเก็บสีแดงต่อสักหน่อยค่ะ กาแฟก็น่าจะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่พอปลูกได้ รสชาติก็น่าจะแตกต่างกันไปกับแต่ละพื้นถิ่น เหมือนกับโกโก้เช่นเดียวกันค่ะ โกโก้ทาง จังหวัดกำแพงเพชรเราก็อาจจะเป็นอีก รสชาติหนึ่งนะคะ ที่ต้องกล่าวถึงโกโก้เพราะว่าที่สวนนี้ก็เอาโกโก้มาปลูกนะคะ เหมือนคลิปที่แล้วที่เราได้ลงไป แต่ยังไม่โตสักเท่าไหร่ค่ะ หลังจากเก็บกาแฟแล้วนะคะ เราก็มาตักสิ่งปฏิกูลแล้วก็แหนนะคะ ออกจากสระน้ำที่เราเติมน้ำเข้าไปกันนะคะ เดี๋ยวไปตักกันเลยค่ะกำลังจะตักออกค่ะ นู่น ที่น้ำลงนะคะ แล้วก็เหมือนจะเป็น แหนนะคะ ลอยเต็มน้ำเลย ที่เราสูบน้ำเติมน้ำเข้าไปนะคะ มันพลิกไหมคะพี่ มันปิ้นไหม น่าจะตักออกได้บางส่วนค่ะ ค่ะ จากที่ไปเก็บมาก็ได้สามตะกร้าเล็กๆนะคะ นี่ก็จะเป็นสีเหลือง อ่า น่าจะเป็นสายพันธุ์ของอาราบิก้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ทิปิก้าหรือเปล่าคะที่เขาเรียกกัน อันนี้อีกสีแดงนะคะ เชอรี่ แต่สายพันธุ์ที่ถูกต้องยังไงนั้นก็คอมเมนต์กันได้นะคะ อ๋อ พอดีปลูกไว้ก็ยังไม่ได้ เอ่อ ศึกษาข้อมูลนะคะ โดยตรงว่าใช่สายพันธุ์อะไร ที่สำคัญก็ลืมค่ะ อันไหนบ้างก็ไม่รู้นะคะ แต่เดี๋ยวต้องลองชิมดูเมื่อเอาไป เอาเปลือกออกนะคะ เหลือเมล็ดข้างใน เอามาเป็นโกโก้ เดี๋ยวจะลอง เอามาเป็นกาแฟค่ะ เดี๋ยวจะลองบดทานดูนะคะ เอาดิฟผ่านน้ำร้อนไป น่าจะรสชาติ ที่เป็นที่น่าพอใจ มันเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับเรานะคะ กาแฟสีเหลืองค่ะ ค่ะ หลังจากเก็บกาแฟนะคะ ที่ป่ายางไปแล้วนะคะ ก็ได้เวลาตัดหญ้าในสวนโกโก้บ้างนะคะ ตัดไปได้หน่อยหนึ่งค่ะ หญ้ายาวมาก หลังจากที่ไม่ได้ตัดมานานมากนะคะ อุ้ยมาดูหนอนตัวนี้ เขาสามารถมากเลยค่ะ กัดแทะโกโก้เราได้ ต้องกำจัดเขาละ ในส่วนที่ตัดหญ้าก็ตัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแต่งกิ่งทุเรียนต้นนี้ก่อนนะคะ แต่งทรงพุ่มเขานะคะ เดี๋ยวเริ่มแต่งก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ การเก็บกาแฟ การตัดหญ้านะคะ แล้วก็การตัดแต่งกิ่งของทุเรียนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ